ลูกอะไรเอ่ย นี่เขาเรียกว่าลูกสาเกนะครับ ลูกสาเก ร่วงตามพื้นเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับมะม่วงเขียวเสวยฮะ กินดิบอร่อยฮะ มะม่วงพันธุ์นี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงอีกพันธุ์หนึ่งครับ มะม่วงเขียวใหญ่ ลูกก็บอกเลยครับว่าใหญ่ฮะลูกใหญ่ นี่เทียบกับมือผมแล้ว นี่ครับ ใหญ่มากเลย ลูกเบ้อเร่อเลยครับ นี่สีเหลืองนะครับ ใกล้จะสุกเต็มทีแล้วครับ นี่ครับ ร่มรื่นมากครับ นี่ก็เป็นม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ เป็นลูกสีเหลืองนะฮะ ไม่ใช่สีเขียวนะ เป็นสีเหลืองครับ ต้นไม่ใหญ่ฮะต้นไม่ใหญ่ต้นไม่สูงเท่าไหร่ นี่ครับ อืม ค่อนข้างร่มรื่นครับ อืมครับ เนี่ยมะม่วงเต็มไปหมดเลยครับ <laughs> ภายในบริเวณวัดแห่งหนึ่งครับ ร่มรื่นครับ แล้วก็ มีการปลูกมะม่วง ให้ ระโยงระยางตรงเตงไปหมดเลยครับ นี่เป็นความร่มรื่น ของวัดวัดหนึ่งครับ ซึ่งอยู่ อันนี้เป็นพันธุ์มะม่วงมันนะครับมะม่วงมัน วันนี้ก็หายากนะครับมะม่วงมัน ส่วนใหญ่ทุกวันนี้จะมีแต่มะม่วงตลาดครับ นิยมกินมะม่วงเขียวเสวยก็ทำแต่เขียวเสวย ถ้าชอบมะม่วงน้ำดอกไม้ก็ทำแต่น้ำดอกไม้กันครับ แต่ที่นี่จะปลูกหลายๆพันธุ์ครับหลายๆพันธุ์ หลายพันธุ์ครับ ค่อนข้างร่มรื่นนะ ทุกวันนี้มะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อนหากินเก่งครับรากหากินเก่ง ม่วงกะล่อนมะม่วงตาลส่วนใหญ่ก็จะนิยมเอาไปปลูกเป็นต้นตอครับ แล้วก็จะเสียบยอดด้วยมะม่วงพันธุ์อื่นนี่ลูกปูดินเลยนะฮะ ปูดินปูทรายเลย <laughs> ก็สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ เอ่อ เขาเรียกว่านะเอ่อสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะ แก่ฮะ ทยอยแก่กัน ที่บ้านผมก็เก็บเอาไปทำมะม่วงส้มลิ้ม ต้นไม่ใหญ่ครับต้นไม่ใหญ่ แต่ลูกใหญ่ใหญ่มากเนี่ย ใหญ่จริงๆฮะ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะฮะลูกใหญ่ ลูก <laughs> ใหญ่โตมโหฬารใหญ่โตมโหฬาร ก็จะมีศาลา ไว้ให้ ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาได้พักผ่อน ดูดีมากครับ ทางเข้า และข้างๆทางเข้าก็จะมี อุปกรณ์ เอาไว้ให้ชาวบ้านได้ออกกำลังกาย ของใหม่ๆฮะเพิ่งลง <laughs> นี่ก็เป็นเอ่อโอ้ โอ้โห กำลังออกช่อ <laughs> เนี่ยฮะเนี่ยลูกแก่แล้วฮะ เออแก่แก่เก็บกินได้แล้วฮะแต่เนี่ยฮะตรงนี้ก็ยังกำลังออกช่อ <laughs> ก็หาที่พักสายตาครับ มะม่วงนี้ก็เพิ่งจะออกช่อนะครับ ครับ นี่คือลูกสาเก้ครับ เราสามารถที่จะเอาไป ทอดชุบแป้งทอด เหมือนกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดได้ได้ครับ สวัสดีครับ